สวัสดีครับ พบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับอะตอม Kylin M Pro สีสวยด้วย ตัวนี้ได้มาจาก เวเปอร์ชัวร์ 2 และเจ้า Kylin M Pro จะเป็นอย่างไรลงไป Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัว เดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมาสรุปแบบ FaceTime ลงไปเลยครับ ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับอีกผลงานหนึ่งของ vandy vape มีภาพเป็นลายเส้น ตัวนี้คือ Kylin M Pro RTA สายแท้งใช้ mesh นี่มีรูปเป็นเกล็ดปลาด้านข้าง ก็มีภาพให้ชมอีกข้างหนึ่ง ให้ขูดเช็คว่าเป็นของแท้หรือเปล่า บอกว่าข้างในเป็นสีทองมีบาร์โค้ดมาให้แล้วก็ด้านหลัง ก็จะบอกว่ามีอะไรให้มาบ้าง มีเรื่องราวของ vandy vape มีคำเตือน มีลักษณะหลัก ซึ่งบอกว่าจุน้ำยาได้เยอะ แล้วก็ให้กลิ่นที่ยอดเยี่ยม ประสบการณ์ที่สุดยอดของ Kylin M มีวิธีการโมด้วย เอาแผ่น mesh ออกมา เอาตะบอง กระบอง เอากระบองออกมา ดัดให้มันโค้งๆ วางลงไป ใส่สำลีตัดเป็นแนวเฉียงแบบนี้ เสร็จจบปิ้ง เช่นเคยครับ ท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่เถอะครับ การสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลย เฮ้ย ไม่ใช่สิ อ่ะ เปิดมา สีทองสวยมาก แล้วก็มีแก้วสำรองให้มา มี mesh ไม่ใช่แมส mesh มีให้มา 2 ตัว เป็นขนาด 16คูณ6.8 ตัวนี้เป็น A1M 0.15 โอห์ม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น A1M เหมือนกัน แต่ว่า 0.2 โอห์ม ให้มาอย่างละ 2 ชิ้น ตัว 0.15 โอห์ม ก็ 50-70 วัตต์ ตัว 0.2 โอห์ม 40-60 วัตต์ mesh เขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ตัวซ้ายก็จะเป็น 0.15 โอห์ม ส่วนตัวขวาก็เป็น 0.2 โอห์ม ก็จะต่างกันอยู่นิดหนึ่ง ความละเอียดความถี่ผิดกันอยู่ นอกจากนี้ในกล่องก็จะมีคู่มือ instruction manual มันมาเป็นแผ่นใหญ่ๆ นี่ มีขอบคุณ ระเบิดมาให้ชมบอกข้างในมีอะไรให้มาบ้าง มีวิธีการขั้นตอนต่างๆ นี่ แล้วก็มี service เรื่องของการบริการข้อควรระวัง นอกจากนี้ก็มีนี่ไงไอตะบองที่บอก ในถุงนี้ก็จะมีกระบองกระบอก เป็นที่สำหรับดัด mesh มีไขควงสี่แฉกด้ามจิ๋วมาให้ มีสปริงด้วย มีน็อตสำรอง มีอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์นี่เอาไว้สำหรับเปลี่ยน drip tip จาก 810 เป็น 510 แล้วก็มี O-ring มีสำลีมาให้ ทำไมให้มาแค่ 2 ชิ้นน่ะ ให้ลวดมา 4 อัน แล้วก็มีใบ QC ผ่าน QC เรียบร้อย ชมพระเอกกัน สีทองนี่สวย ลมเฉียงลงอ่ะ เดี๋ยวก่อน drip tip เป็น 810 ด้านล่างจะแคบแล้วก็ผายออก มี O-ring อยู่ด้านใน ใช้ 810 ทั่วไปได้พวกกูลสไตล์ใช้ได้หมดเลย ตัวนี้มีตรงนี้ให้จับ เขาเรียก knurling บิดปุ๊บ เปิดออกมา รูเติมน้ำยาใหญ่เลย มี O-ring อยู่ด้านล่าง รูลมก็จะเป็นแบบนี้เฉียงลงปรับได้ มี stopper รูลมสองด้าน ด้านล่างต้องแกะออกก่อน อุ้ยสีทอง Kylin M Pro โอ้โห ยื่นออกมาเยอะเลย ตรงกลางนี้มองเข้าไปเห็น Kylin เขียนคำว่า Kylin ถอดตัวนี้เพื่อเข้าถึง deck เผยโฉม <laughs> ก็ปกติแหละ สี่แฉก รู feed น้ำยา ตรงนี้เป็นสปริงเพื่อช่วยให้ใส่สำลีง่ายขึ้น เราก็คุ้นๆกันอยู่แล้วพวกนี้ bubble tank ก็สามารถที่จะนี่กดแบบนี้ถอดเปลี่ยนได้ จะได้ชมให้ชัดๆ ลักษณะลม feed เข้ามาตรงนี้แล้วก็ลงไปนี่ เห็นไหมที่เป็นตรงนี้ด้านใน ตรงนี้ก็เป็นที่ที่แบบน้ำยาเติมมาจากด้านบน แล้วก็ทรงก็เป็นทรงโดมจากด้านใน ดูดีไปล้างก่อน ล้างมาแล้ว ทีนี้ก่อนจะลืมวัดขนาดก่อน เป็นอะตอม 24 มิล แต่ว่าพอใส่ bubble tank อ้วนไปถึง 31.6 ความสูงรวม drip tip 43.4 ถ้าไม่รวม drip tip 34.6 และเราก็พร้อมที่จะบิวคลายตัวนี้ออกมา ไม่ต้องเยอะ เป็นสปริงดี ดี พอคลายน็อตปุ๊บมันตามออกมาด้วย ใช้ตัวนี้พอ เอาเหล็กดัดออกมา แล้วก็กดเข้าไปให้โค้ง นี่ถ้าใครจำตัวก่อนได้นะ อันนั้นที่ดัดจะดีกว่า มันจะพอดีเดี๋ยวอันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ก็ได้อยู่ คลึงคลึงนิดนึง แล้วก็วาง เรียบร้อย เอานิ้วช่วยแตะไว้นิดนึง แล้วก็ขัน พอให้เข้า โอ้ย จะรอดไหมวันนี้พอไขเข้ามันจะต้องเป็นสะพานโค้งอย่างนี้พอดี แล้วก็อย่าไปฝืนมัน เพราะเมื่อสักครู่มือหนักไปนิดนึง พยายามที่จะแตะเลี้ยงแบบจัดให้มันสวย งอแงวเลย เอานิ้วไปช่วยกดผลักปุ๊บมันยุบมันบางอ่ะ เดี๋ยวต้องลองดู อาจจะเอากลับมาใช้ได้อีก ต้องลองดัดดู ข่าวดีครับ อันที่หงิกๆเมื่อกี้ เอามาคลึงๆกับไอ้เหล็กกลมๆนั่นน่ะ แล้วก็ค่อยๆคลายออก น่าจะยังใช้ได้อยู่ มันมีรอยพับอยู่หน่อย น่าจะไหวแหละ ไม่เป็นไร เรากลับไปตัวนู้นดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะลงกับตัวนี้เลย Geek Vape S100 แหมธีมเป็น Iron Man เลยนะเนี่ย สีแดงดำทอง กดให้ขึ้นก่อน No Atomizer เสียดายตรงนี้ไม่มีสีแดงแต่ก็เนี่ย สีทอง ปักสิ นี่ มันขึ้นมาให้แล้ว New Coil ใช่ไหม ออกมาที่ 0.22 ก็ถือว่าใกล้เคียง เพราะว่าของเราคือ 0.2 ที่เขาเขียนเอาไว้ สัก 12 วัตต์ น่าจะพอ เบิร์น ค่อยๆไล่เบาๆ นี่ พอแล้ว เดี๋ยวรอให้เมชเย็นตัวเราจะได้กลับมาใส่สำลีกัน ทีนี้ก็ถึงเวลาใส่สำลีแต่จะให้ชมอะไรนิดนึง ให้ดูขนาดของคอยคือ 16 คูณ 6.8 เนี่ย ใช้ของพวกนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นของ Off หรือของ Wotofo ไซส์เดียวกัน 16 คูณ 6.8 ก็แปลว่าใครที่มีสำลีของ Wotofo ใช้ได้ด้วย ตรงนี้ก็มีสปริงกดลงมา แล้วก็สอด ผลักลงมา ค่อยๆสอด จากนั้นก็ตัดเฉียงเลย อะไรทำนองนี้ เขี่ยนิดนึง อันนี้สำคัญเพราะน้ำยาจะฟีดจากตรงนี้ จากตรงนี้ แล้วก็วาง แน่นไปก็แต่งเรียบร้อย ก็จะเห็นว่าตรงนี้ฟีดน้ำยาเข้าไป นี่ด้านนี้เห็นไหม ช่องสำหรับฟีดน้ำยาเข้าไป มันจะเอียงเข้าไปอย่างนี้นิดหนึ่งสำลีเหลือเยอะมาก น้ำยาก็จะเป็นตัวนี้ Sabores del Encanto ตัวนี้เป็น Canita de Guiso เป็นครีมชีส flaky pastry หยดน้ำยาลงไป หยดลงไปตรงกลางก่อนนิดหนึ่ง แล้วก็ผมจะหยดตรงนี้ ตรงนี้ รูข้างๆ ดูให้น้ำยาว่าดูว่ามันฟีดขึ้นมาไหม เริ่มมองเห็นแล้วว่าโอเคฟีดขึ้น เบาๆสัก 35 วัตต์ก่อน หอมหอม แล้วก็ลองหยดตรงนี้ดู นี่ โอเค ครอบ หมุน ง่ายดี ไอออนแมน เปิดฝาบน แล้วก็เติมน้ำยา โอ้เป็นแอ่งอย่างนี้เลย เติมให้มันขึ้นมาบนนี้ยังได้เลย ปิด มันก็จะปึ๊กลงพอดีแล้วก็บิดนิดเดียวเข้าละ ตัวนี้ 40-60 วัตต์ เอา 50 วัตต์ก่อนกลางๆ เปิดรูลมสุด ก็ก่อนที่มันจะยาวเกินไปเรากลับขึ้นไปสรุปแบบ FaceTime ครับ เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Kylin M Pro วางแบบนี้แบบสี Iron Man เชียว สีแดงกับสีทองมันก็ดูโอเคอยู่นะ ไม่แบบ <laughs> มันไม่แมทชี่เป๊ะแต่มันก็พอไหวพอไหว เวฟไปแล้ว 114 คำพร่องไปแค่นี้ นี่ ถือว่าโอเคอยู่ มันก็ไม่ได้กินน้ำยามากนะ ถึงแม้มันจะเป็นเมชก็จริง แต่ว่าอะเติมน้ำยาง่าย บิดข้างบนปุ๊บ นิดเดียว แล้วก็ ยกขึ้นมา <laughs> มันแน่นนิดนึงดึงขึ้นมาดีดีมันแน่น แล้วก็เติมน้ำยา บีบขึ้นมาเลย บีบจนล้นขึ้นมาข้างบนได้เลยอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ ผมเติมน้ำยาขึ้นมาถึงระดับนี้เลยนะ แล้วก็ปิดฝาปุ๊บ ค่อยๆลองปุ๊บลง บิดนิดเดียวเข้าละ โหแล้วนี่แบบเต็ม เต็ม มีเอียงนิดหนึ่ง เวฟสิ เติมน้ำยาแล้วนี่ รีดกลิ่นได้ดีมากแต่ว่าเมชอะไม่ต้องห่วง แล้วก็คนที่ชอบสงสัยคือวางสำลีแบบที่ทำให้ชมเลย ค่อยๆวางใจเย็นๆเรื่องวางสำลีแล้วไม่มี dry hit เดี๋ยวเวฟให้ชม สบายมากไม่มี dry hit เพราะว่า mesh นี่ถ้าวางสำลีไม่ดีแล้วมันเกิดอาการ dry hit เนี่ยโอ้โหมันประสบการณ์ที่แบบเลวร้าย อย่างอื่นไม่มีอะไรให้ติเลย จริงๆ ชอบ feel ดีดีขนาดกำลังดี ชอบรูปทรงมันสีทองสวย แล้วก็มีนี้มีสีต่างๆให้เลือก มีสีพวกนี้เลยสวยๆทั้งนั้นเลยลองเข้าไปชมดูได้ครับ ก็เป็นตัวที่ปรับปรุงอยู่ตัวหนึ่ง ใครที่กำลังสนใจอะตอมแนว mesh ตอนนี้ mesh ก็กำลังมาแรง ใครที่สนใจอะตอมแนว mesh ลองแวะเข้าไปชมได้ ก็ฝากไว้นะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ช่องเก่าไปแน่นอนแล้ว ส่วนวันที่ 31 ตุลาจะมีเรื่องดีๆมา อันนั้นหมายความว่าจะต้องมีคนติดตามครบ 3,131 คน แล้วจะมีข่าวดีจะมีแจก บอกกันตรงนี้เลยแจกไม่สนใจ YouTube แล้ว ปกติ YouTube ก็ไม่แจกไม่สนจะแจก แต่ต้องได้ 3,131 คน ก็ต้องชวนเพื่อนมาไปกด subscribe เอง แล้วก็ชวนเพื่อนมากดติดตามกด subscribe กันด้วย ช่วยกันกดติดตาม ช่วยกันแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์ ทุกอย่างพวกนี้ช่วยได้ใครที่อยากให้นำเสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับ เช่นเคยครับท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่นะครับ การสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลย ถ้าหากดิบได้ก็ยินดีด้วย ถ้าหากดิบไม่ได้ลองหาตัวช่วย ตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ Vaporizer ไม่ได้บอกว่า Vaporizer ปลอดภัย 100% แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอน เลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเอง และที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรักการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ผม Ace Vaper กับ Kylin M Pro ผลงานของ vandy vape ต้องขอลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ